อืมทำไมปวดแขนข้างขวาหัวไหล่มันหลุดเลยมั้งเออนี่บ้านคนมาอยู่ในนี้ได้ไงวะเต็มไปหมดเนี่ย
สมัยก่อนพี่สกลนะจริงจริง
ถึงแล้วค่ะ
อ๋อถึงแล้ว
จ้า
ถึงทางเลี้ยว
ถึงทางเรียว
อ๋อ ถึงแล้ว เมื่อกี้พี่ชิงเขาโทรมารายงานโทรมา พี่ชิงเขาโทรมารายงานเขาบอกไอ้น้อยไอ้เนี่ยไอ้เล็กบอกคุณที่คุณมาพี่แย้มาเลย
ว่า
ฮะ
เออเขาบอกกันนะ
เหรอ
พี่แย้บอกคนมาเป็นสิบคนเลยเดี๋ยวบอกอ้าวโอ้ทำพิธีกับตัวเองแล้วไปเอาคนบอกคนมาทำอะไร
อุ้ย
ไปเล่าทั่วไปบอกคนทำไมอยู่หน่อย
เอออุตส่าห์แอบทำให้
โอ้ อะ
อุตส่าห์แอบทำให้
อุตส่าห์แอบทำให้
โอ้ยมาโดนค่ะ
ว่าไงนะคะ
ไม่เป็นไร อุตส่าห์แอบทำให้นะเนี่ย
เออ พี่ตะโกน
อืม
เออเพราะว่า
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เขาเขาพูดให้คนฟังแล้วคนมันอยากรู้อยากเห็น แล้วทำน้อยขนาดน้อยน้อยยังบอกว่า เวลาสวดเวลาทำอะไรเนี่ยเขาไม่ให้คนอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำบางคนอะดวงตกโน่นนี่นั้นอะไรเยอะแยะเขาไม่ได้รู้เรื่องไงเรื่องของคุณคนที่ได้สร้างซ่อนมา
ได้ไม่
อืม
เวลามีพิธีอะไรอะห้ามไปพาลูกหลานห้ามไปใกล้ไม่ให้ใครอยู่
แล้ว ไอ้เวลา
เลี้ยวซ้าย
เขาเอาของออกอ่ะ เอาของออกอย่าไปขวางทางเขา
อืม
เดี๋ยวโดนเอง
อืม อืม
ใช่ จริงจริงพี่สกุล
ไปขวางทางลมพัดลมเพเป็นเรื่องเป็นราวไป
อืม
รับไปเต็ม
พี่ดินน่ะเขาโทรเขาโทรมาเล่าไงเขาเองก็ไม่รู้เพราะว่างั้นเองสั่งให้เจ๊ซื้อขนมจีนสิบโลเจ๊ก็กระทงเองไป
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ
โอ้ย้ ก็บอกว่าโอ้โหไปเจอคนเจ๊ก็ไป
ๆไม่อันนี้อันนี้ที่ที่มานี่ไม่ต้องการให้ใครลำบาก แล้วก็เราถึงไม่ต้องการให้ใครมา คือเรามาช่วยเนี่ยเราไม่ได้ไปหวังอะไรเราเราคือเราช่วยด้วยใจ เราไม่ได้ไปคิด
ใช่ใช่
ค่าโน่นค่านี้ไม่มี
ใช่ใช่ ใช่
ไม่มี
อืม
ใช่น้อยรู้
อะไรทั้งนั้นเราอยากช่วยเฉย
น้อยน้อยน้อยรู้พี่ว่ารู้ว่าพี่ตะคนน่ะ เป็นยังไงคิดยังไงอะไร แต่ว่าพี่เล็กอะดันน่ะเจะทีนะเขาเล่าเนี่ย แต่พี่เล็กเองอะไม่ไม่เล่าให้น้อยฟังหรอกไม่บอกไม่อะไรหรอกแสดงว่าเขาอะต้องไปเล่าให้คุณฟัง
อืม
ๆอืม
แล้วคุณน่ะก็จะอยากมาดูอยากมาเห็นอะไรเลยนี่ไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้ก็บอกแล้วว่าเขาเขาไม่ใช่หมอดูนะ
เราไม่ใช่หมอดู
จะมา เออไม่ใช่หมอดูนะที่
เราอยากช่วยเราก็ถึงช่วย เราไม่ได้มั่ว
เขาเออเห็นว่าไปกันน้อยแล้วก็ค่ะให้เออจะทำนะจะได้ดีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าหมอดูนะเปิดสำนัก เฮ้ยน้อยเลยอืม
ไม่เป็นไร
ทำไม
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร เดี๋ยวแก
ไม่ใช่